นี่ครับผม
สวัสดีครับผมเสือภูมิตีน้อยชินครับ
วันนี้ชิงแชมป์ว่างนะนี่เราเคยมีแชมป์อยู่เส้นนี่
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
มาร้อยปอนด์ครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยแปด
ร้อยแปดซ้อมที่โคราชกี่วันรอบนี้
เดือนกว่า
ชกมวยมาตอนนี้รวมๆของเรานี่เข่านะ
ร้อยกว่าไฟครับ
ใช่ไหม
ครบเครื่องครับ
เราเจอกับเพชรเมืองกาญจน์นี่เตะขาต่อยหมัดสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสามห้าสี่
สามไฟต์ล่าสุดผลงาน ชนะหมดไหม
ชนะสองเสมอหนึ่งครับ
ชนะสองเสมอหนึ่งเอ้าลูกหลานจากจังหวัด
ฝากชาวโคราชและ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่นะขอโชคดีครับ ตัวทางบ้านหน่อย
เพชรเมืองกัณฑ์ ช.ห้าพยัคฆ์
วันนี้เราเจอใคร
เสือภูมิ
ชิงแชมป์ว่างนะ พิกัด
ร้อยแปด
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ด
กี่มาขาดหรือมาเกิน
ก็มาขาย
น้ำหนักนี่ครั้งแรกไหม
ต่อยมา
นะกลางวันนี่เราเคยชกหลายครั้งไหม น้ำหนักเราไปปล่อย
ห้าสิบสี่
เราก็เตะขาต่อยหมัดนะเสือภูมินี่น่าจะมวยเข่าไหม เสียเปรียบรูปร่างกันแล้วนะชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
ห้าสิบหกสิบ
น้ำหนักเอ่อสูง
ร้อยหกสิบ
คนจากจังหวัด
ศรีสะเกษ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากคนศรีสะเกษช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเที่ยงนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอชุดนี้นะใจไป